บอก
สวัสดีครับ
มันเข้าใจเด้อ มันคิดว่ามันสิแล่นนำหน้ามึง
บอออกจากรถใจเอ็มอ่ะ
ใช่รถเขามีระบบ ไม่มันให้มันวิ่งตามรถน้ำเงิน
อ๋อรถไซเรน
ผมตามรถมัน
อ๋อเดี๋ยวให้นุตามนะครับตอนนี้กำลังจัดขบวนนะครับเดี๋ยวให้ตรงเสียนนี้ออกไปก่อน นะครับตรงเสียนแล้วก็ หน้าสุดจะเป็น รถ ไซเรน เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งว่า กำลังจัดขบวนเข้าซ้ายได้ป่ะ ลบซ้ายเลย ลุงพันต่อ ข้างหน้ารถไซเรนใหญ่เลย นะครับเป็น กำลังจัดริ้วขบวนอยู่นะครับตอนนี้นะครับกำลังจัดตำแหน่งของไซเรน นะครับ ทำไมรถแห่มาอยู่ข้างหน้าไซเรนนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวรถของก่อนนะครับรถไอ้นี่เพิ่งเข้า เบรกก่อนครับเบรกก่อนรถพระอาจารย์อยู่ไหน รถพระอาจารย์อ่ะ BM บอ นะครับเดี๋ยวจัดริ้วขบวนแป๊บหนึ่งนะครับ เอารถพระอาจารย์ขึ้นหน้าบ่ หน้ารถพระอาจารย์ต่อจากรถลุงพันธุ์บ่ รถลุงพันธุ์อยู่หลังไซเรนนะต่อหลังรถลุงพันธุ์บ่ สังพงถอยหลังหน่อยนึง เดี๋ยวให้รถ BM เข้าตรงหลังรถบ่าวนุ118เดินหน้าหน่อยครับ โอเค เดี๋ยวครับเดี๋ยวพระอาจารย์ไม่รู้ ลุงพันธุ์ เดินหน้าไปอีกลุงพันธุ์เดินหน้าไปอีก ฮะ28รอขบวนนะครับกำลังจัดริ้วขบวนนะครับผม ครับว25สักครู่ครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ริ้วขบวนมุมกว้างนะครับมุมกว้าง เนี่ยครับมุมกว้าง นะครับ ก็ นี่เป็นขบวนที่ กำลังนะครับของผมอยู่ช่วงหน้ารถองค์ปู่ นะครับก็ กำลังจัดริ้วขบวนนะครับก็จะมี ไซเรนใหญ่อยู่ไซเรนใหญ่เป็นตัวนำหน้า นะครับก็จะมีไซเรนใหญ่นำหน้านะครับแล้วก็เป็นรถพระพรหมนะครับกับพระนาปก นะครับแล้วก็เป็น รถลุงพันธ์ รถจ่าเอ็มรถพระอาจารย์นะครับไล่ๆกัน นะครับตอนนี้ขออนุญาตจัดคิ้วขบวนแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อ ง่ายต่อการเดินทางนะครับเนื่องจากรถจะต้องขึ้น ภูผายน นะครับรถต้องขึ้นภูผายนเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ ช่วงจังหวะของรถนะครับจะช้าหน่อยเราเลยขออนุญาตจัดแป๊บหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ กำลังเคลียร์อยู่นะครับเนาะ นะครับนี่เป็นริ้วขบวน นะครับริ้วขบวนที่ เราได้มีการวางหมากไว้นะครับเนาะ ได้มีการวางหมากไว้นะครับ รถลุงปิดท้ายบ่
ผมว่าจะอยู่ต่อส่วนหาง
ก็ส่วนหางบ่มันก็อยู่หลังรถไซเรน เดี๋ยวเราไปดูรถลุงก่อนนะครับนะเพราะว่ารถลุง อยู่ส่วนหางเพราะว่ามันจะมีอีก ส่วนหนึ่งสุดท้าย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูคุมแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับว่ารถลุงนะครับอยู่จุดไหนนะครับตอนนี้ไซเรนกำลัง รอกันอยู่ นะครับ เดี๋ยวรอนะครับ ตอนนี้มองหารถลุงอยู่ ของลุงเป็นคันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราเช็คนะครับรอเช็คอยู่ ครับกำลังให้การควบคุมการจราจรอยู่นะครับตอนนี้นะครับ กำลังควบคุมอยู่ ไหนครับ อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมดูรถลุงแป๊บหนึ่งครับ ของลุงเป็นรถ ครับ ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวตามรถลุงพันธุ์เบนซ์บัส ท้ายเหรอลุง ตอนนี้ขบวนก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทาง นะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเอา มีไซเรนทั้งหมด3คัน นะครับรถไซเรนเคลียร์ทางโจ้นั่งหลังเหรอ ดูสายไฟใช่ไหมจับดีๆด้วย จับดีๆนะ ใช้ไซเรนทั้งหมด3คันนะครับวิ่งเคลียร์ทาง ครับ ก็ ตรวจขบวนนะครับ ชิ้นที่2อันนี้เป็นชิ้นแรกนะครับที่อยู่ข้างหน้าจะเป็นชิ้นแรก เดี๋ยวให้รถลุงปิดท้ายนะครับต่อจากไซเรนคันสุดท้าย นะครับเพราะว่าวิทยุต้องใช้ทั้งหมด3จุดนะครับเนาะ ที่ก็คุยกับทางเจ้าหน้าที่เขาแล้วนะครับ ว่าขอเป็น3จุด นะครับ เดี๋ยว ลุงปิดท้ายจะมีไซเรนตัวสุดท้ายปิดฉากหลัง
ไซเรนดำเนาะ
ไซเรนดำปิดท้าย
โอเค
เพราะรถของลุงเป็นคันสุดท้ายสุด
ใกล้ออกยัง
ถ้าพร้อมแล้วทยอยออกไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าตอนนี้
พร้อมหรือยังข้างหลังพร้อมยังข้างหน้าพร้อมหมดแล้วนะ
พร้อมหมดแล้วครับ
เอาบอกพี่เขานำเลย
ครับ
บอกรถนำออกเลย
1168ครับ
ขยับเลย
25ได้ครับผม
โอเคเอารถนำออกแล้ว ขยับเลยค่อยๆขยับ
โอเคครับนะครับก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ FC ครับ